ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องที่ผมจะพูดถึงก่อนที่จะเข้าเรื่องกันวันนี้ศึกวันทรงเจ้าเนี่ยนะครับ ก็คือปักกิ่งก็คือหมายถึงว่าจีนเนี่ยนะครับเริ่มทวงที่จะทวงเงินคืนแล้วนะครับ ที่เราทราบข่าวว่าสนามบินเตโชเนี่ยอย่างผมที่เคยเล่าให้ฟัง สนามบินเตโชเนี่ยนะครับวิศวกรผู้ออกแบบสถาปนิกนะครับพวกผู้ควบคุมงานก่อสร้างแล้วเงินเนี่ยเป็นของจีนเกือบ 100% ผมเคยพูดอยู่ตอนหนึ่งว่านะครับว่าไอ้คนงานเขมรถูกนะฮะผู้รับเหมาจีนไล่ออกหมดตั้ง600กว่าชีวิตผมเคยพูดเอาไว้นะครับเพราะเขมรมันขโมยของ งานมันไม่ทำแล้วมันขโมยของอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มากินเหล้านะครับอยู่ในสนามบินจนกระทั่งเฒ่าแก่เขาเนี่ย มาตรวจพบแล้วมาเจอคือของมันหายไปเรื่อยเดี๋ยวเบิกเดี๋ยวเบิกสุดท้ายเขาก็ติดกล้องแล้วก็มาดูกันก็ปรากฏว่าเจอคนเขมรขโมยสายไฟครับสายไฟที่เขาตอกติดเสร็จเรียบร้อยมันลอกออกหมดเลย มันลอกเกลี้ยงเลย แล้วมันก็ผ่าทองเอาทองแดงไปชั่งกิโลขายแล้วก็ไปซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มมานั่งกินแล้วแม่งมาหยามเขาคือนั่งกินในสนามบินเลย เหล็กทรงเหล็กเส้นแม่งม้วนไปขายหมดนะครับจนกระทั่งเจ้าของจีนแม่งก็กลับมาเห็นปุ๊บก็ไล่ออก600กว่าชีวิตครับตกงานทันทีแล้วเขาก็เรียกอะไรครับเขาก็เรียกแขกศรีลังกากับแขกอินเดียเนี่ยครับ มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับเท่าไหร่วะ 20.22 นะฮะ นะครับประมาณนี้ จนกระทั่งสำเร็จไอสนามบินเตโชที่สำเร็จนี่เพราะแรงงานอินเดียกับศรีลังกานะ ไม่ได้มีฝีมือเขมรเลยนะช่วงท้ายเนี่ย ช่วง 4-5 เดือนสุดท้ายเนี่ยฝีมือของศรีลังกาของอินเดียทั้งนั้นเลยที่เขาจ้างมา คนเขมรตกงานเกลื่อนนะครับก็ผมถึงบอกว่าประเทศนี้เนี่ยมันไม่มียังไงก็ไม่มีวันเจริญ คุณเชื่อเถอะต่อให้แม่งคุณคิดดู ขนาดสีหมุนียังต้องไปขอทานที่จีนน่ะแล้วคุณคิดว่าประชาชนมันจะเหลือเหี้ยอะไรมันไม่เหลือเหี้ยอะไรหรอกผมบอกให้ สีหมุนียังต้องแบกหน้าเดินเก๊กตัวแข็งไปขอตังจีนตั้ง90 ล้าน กษัตริย์มันยังขอทานเลย แล้วคุณจะไปเอาอะไรไปคิดอะไรกับคนเขมร ไอ้ที่มันไม่ได้มีความรู้ไอ้คนเก่งๆคนดีๆนี่ก็ตายหาหมดหรือไม่ก็ต้องอยู่ต่างประเทศไม่ได้กลับมา ไอ้ที่อยู่ในประเทศหัวสมัยใหม่ก็ไปติดคุก เห็นไหมฮะไอ้ที่อยู่เนี่ยอย่างไอ้สมเด็จโตโยต้าอย่างไอ้คนขายปุ๋ยไอ้พวกเหี้ยนี่คือควาย นะครับไอ้ฮุนเซนแม่งยังหน้าด้านบินไปจีน ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานคือบินไปเป็นการส่วนตัว บินไปพบสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงบอกโอ้ยตัวเฮียนี่มาอีกแล้วไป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 ไอ้เลขากูไปคุยกับมันหน่อยดิแล้วบอกว่าให้รับเรื่องไว้ ครั้งแรกไปไม่ได้ตังค์ทีนี้ก็เป็นไงเห็นจีนเงียบต่อก็ไปแม่งใหม่ พอไปใหม่ทีนี้ก็สั่งไอ้ฮุนมาเน็ตบอกไปลูกไปพร้อมพ่อเลยไปไหนครับพ่อก็ไปขอทานไงเฮียมึงคิดว่ากูออกต่างประเทศไปทำมาหาแดงไงไปขอตังค์เขา แล้วที่ผมไปไหนไปกับพ่อแล้วมึงไปเวียดนาม อ้าวทีนี้ทางการเขมรก็ดิวกับเวียดนามเลยเวียดนามบอกให้พวกเราไว้ยอมเหนื่อยหน่อยนะทำไมครับป๋า ตั้งแถวต้อนรับมันหน่อยให้สมเกียรติมันหน่อย ทหารก็ไม่รู้เรื่องก็ไปตั้งแถวต้อนรับไอ้ฮุนเซนก็บินไปจีนเพื่อไปเจอหน้าเดิมอีกแล้ว พอไปเจอหน้าเดิมเสร็จโอ้ยทำไงวะตังก็ไม่ได้ กินชาถ้าขี้ไม่ออกท้องผูกก็เลยต้องบินกลับนะฮะพอบินกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเสือกไปประกาศเขาไงรู้ไหมครับ มันไปประกาศบอกว่า เพรนตนกระอักเปรียนตนสารเปรนทน้อยต่อย กระอัปปนตระกัมพูเชีย โซนเตเนเกรปนอตระอันตุนันเตโช เปรอันตนทนายกระอันปอนตรุดปุตเต เปรกนกินกระสวาย ก็บอกว่างี้มันก็หมายความว่าวันนี้ประเทศจีนเขายอมรับเราแล้วเรากำลังจะกู้เงินเพื่อมาขุดทองต่อ นะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เป็นการสบประมาทเพราะไอ้พวกเสียงมันชอบด่าเราว่าเราขุดท่าเรือข้ามฟาก วันนี้เราก็เอาต่อกันซะเลยจีนจะอนุมัติเงินอีก 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับเขมรเร็วๆนี้ ไอ้เฮียลูกสาวมันไปปั่นข่าวเรื่องนี้ที่ขแมร์ไทม์และกู๊ดมอร์นิ่งขแมร์ปรากฏว่าเซาท์ไชน่าไปเห็นข่าวปุ๊บ ไม่ต้องถามประธานาธิบดีเลยเพราะรู้ไม่ให้ตังค์เซาท์ไชน่าไอ้คุณสังเกตดีๆนะเซาท์ไชน่าคุณลองไปอ่านข่าวเขานะ เขาเชียร์ไทยนะ ไอ้เฮียตอนยิง24 ถึง 28นี่เขาด่าเขมรอย่างเดียวเลยนะ <laughs> แต่เขาด่าไทยอยู่คนเดียวเขาด่าไทยคือสมัยทักษิณที่ไปขึ้นเวทีพูด50 ต่อ 50นั่นแหละเขาด่า แต่ที่เหลือนี่เซาท์ไชน่าของจีนเนี่ยนะครับเขาเชียร์เราหมดเลยนะ เขายืนยันว่าเขมรยิงก่อนนะเขมรบอกอุ้ยนอกตักกระตับแตกแล้วยังตูดไหมเลย ปรากฏว่าเซาท์ไชน่าบอกไอ้ที่พูดมาทั้งหมดมึงโกหกเพราะเนื่องจากประเทศจีนยังไม่ตกปากรับคำเหี้ยอะไรเลยเขาให้มึงกลับไปเขียนแผนขึ้นมาใหม่ว่ามึงจะขุดคลองกันยังไงมึงจะบริหารจัดการงบประมาณยังไง แล้วคนเขมรไม่เขียนแผนเป็นท่านที่ไหนเลยเหี้ยมันมีแต่เขียนเงินกู้ จริงเขมรนี่เขียนกู้นี่เก่งไอ้สัตว์แต่เขียนแผนทำงานไม่เป็นแต่ว่าไงก็ต้องเติมแก๊สอ่ะ พี่น้องครับผมยังขาดผู้กล้าหาญอีกคนหนึ่งนะเต็มจำนวนสนับสนุนหน่อย นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ฮุนมาเน็ตไปเวียดนาม เขาพาขึ้นแท่นเลย เตียงกร้อยปลัด เชิญมึงลงไปตรวจผลสนามพอตรวจผลสนามเสร็จปุ๊บเอากลับบ้านได้ ไอ้ฮุนมาเนตบอกเย็ดเป็ดกูยังไม่ทันพูดที่อะไรบอกอ๋อไม่ต้องอ้าปากกูก็เห็นลิ้นไก่จะมายืมตังค์อะเซ ไอ้ฮุนมาเนตก็ยิ้มบอก <laughs> เฮียรู้อีกแล้ว บอกประเทศมึงมาหากูเนี่ยไม่มีเฮียอะไรนอกจากขอตังค์ฉะนั้นกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวกูคุยกับพรรคพวกก่อนเอ้าขอบคุณนะครับพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนท่านที่5สำหรับครึ่งชั่วโมงแรกนะครับเรียบร้อยแล้วครับต่อจากนี้พี่น้อง FC คนไหนจะมีจิตเมตตานะครับก็โดเนทเข้ามานะครับจะเต็มจำนวนไม่เต็มจำนวนก็แล้วแต่นะครับก็กราบขอบพระคุณมาก นะครับผมพูดถึงเขมรบ่อยๆผมก็เลยกลายจะเป็นเขมรและพี่หมาเด้งหวัดดีนะครับจริงไหมฮะพี่ราสรัตน์หวัดดีนะฮะ เขารู้ทันหมดแล้วตอนหลังไปขอจีนไม่ได้ก็ไปซาอุแล้วไปโดนไอ้เหี้ยรัฐมนตรีหลอกไปขี่อูฐอยู่2 ชั่วโมงไอ้สัตว์เหงื่อซกมาเลยเหี้ยปาดเหงื่อกันอย่างเงี้ยบอกโอ้ยไม่น่าเลยพ่อเอ้ยไปโดนแขกต้ม แล้วไปซาอุเนี่ยไปบอกเขาจะขุดน้ำมันเกาะกูดตอนแรกบอกว่ามีส่วนจะไปขุดเจาะเอามาตอนหลังบอกว่ารอบ2ไปใหม่เนี่ย ไปขอเงินเขาจะจ้างบริษัทเลยทีนี้ ไอ้รัฐมนตรีกำลังจะง้างมืออย่างนี้เลยก็ตบมือคราวที่แล้วก็ตบมือเรียกอูฐคราวนี้ก็จะตบมือใหม่ไอ้ฮุนเซนบอกเดี๋ยวก่อน หยุดก่อนท่าน คราวนี้ผมจะไม่ยอมขี่ตัวเหี้ยอะไรอีกแล้วนะ คราวที่แล้วไปขี่2 ชั่วโมงนี่แม่งหนังลอกเลยสัตว์ ใครจบนเรศวรมาเนี่ยรู้ทันทีเลยแผ่นหลังแผ่นหัวนี่ลอกกันเป็นแผงเลยอะ สุดท้ายก็ไม่ได้ตังค์ แล้วจะกลับไปเอาจีนอีกก็ไม่ได้อีกไอ้ฮุนมาเน็ตก็เลยบอกพ่อมึงอย่าไปพึ่งจีนเยอะได้ไหมเดี๋ยวดูฝีมือหนูดีกว่ามึงจะทำอะไรผมติดต่อสหรัฐไว้แล้ว ขายชาติขายความเป็นมิตรของจีน โดยการไปลงนามในสนธิลงนามในเป็นภาคีอินโดแปซิฟิกรู้ไหมครับว่าจีนโกรธชิบหายจีนเขาโกรธเรื่องนี้มากเลยนะเพราะว่าคุณไปลงนามปั๊บเนี่ย ไอกองเรือสหรัฐมันมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในเขมรได้เลยนะ ทีแรกมันก็เหนียวเหนียวไออายมันต้องขออนุญาตก่อนจะให้เข้าไม่เข้า แต่พอเป็นภาคีไปแล้วกองเรืออเมริกาจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้จะมาจอดตรงไหนก็เรื่องของเขา จีนลงทุนท่าเรือเรียไม่รู้กี่พันล้านดอลลาร์แล้วต้องมาลงทุนไอ้คลองฟูนันเตโชแถมยังต้องทำสนามบินเตโชอีกยิ่งใหญ่อลังการทั้งนั้นเลยสุดท้ายไงครับเป็นที่หมาแม่งวิ่ง take off ไอ้เหี้ยเครื่องบินไม่ค่อยมีว่างๆก็ปล่อยหมาไปวิ่งไป take off ซะไอ้เป๋ยป่อง <laughs> ส่วนนกเนื้อก็บินมา landing มา landing ลงมา จบเขมรเลยทีนี้ แล้ววันนี้นะครับไอ้ฮุนเซนก็ยังเดินตกบ่อไอ้สมรังสีอีก ไอ้สมรังสีเคยขายแล้วเกาะกูดให้กับฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสนี่ต้องบอกตรงๆเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเรา เพราะฝรั่งเศสมันกลัวเราจะหยิบสนธิสัญญาสยามอินโดจีนขึ้นมาแล้วก็นี่ไง มึงเขียนอะไรเหี้ยอะไรไปบ้างเนี่ยมึงเคยอ่านตรงที่มึงเขียนบ้างไหม ที่มึงทำกับกูอะแล้วเท่านั้นยังไม่พอยังจะเสียวสันหลังวูบวาบวูบวาบอีกอนุสัญญาโตเกียว ซึ่งอนุสัญญาโตเกียวเนี่ยนะครับนะฮะ ไอ้ฝรั่งเศสเอาเงินเราไปตั้ง60ล้านฟรัง ในสมัยก่อน60ล้านฟรังไม่ใช่น้อยๆนะแม่งอื้อซ่าเลยนะ มีหลักฐานการเซ็นรับเงินเรียบร้อยฝรั่งเศสมันถึงไม่อยากยุ่งไงเขาบอกมึงจะไปเล่นเหี้ยตรงไหนก็ไปสัตว์กองทรายอยู่ตรงนั้นไปเอาแล้วมันนี่ เอาไป5 บาทแล้วไปเล่นกองทรายเล่น ทุกวันนี้คุณสังเกตดีๆนะครับฝรั่งเศสจะไม่พูดถึงเราเลย ฝรั่งเศสจะไม่ยุ่งอะไรกับเราเพราะเขารู้ตัวไงว่าหลักฐานมันมัดอยู่ แม้กระทั่ง MOU 43 ที่ฝรั่งเศสพออุ่นใจได้เพราะเนื่องจากว่าเราโดนมันต้มหรือเราสมัครใจไปต้มหรือสมัครใจให้มันไปต้มเราก็ไม่รู้มันยังอุ่นใจแค่ MOU 43 แต่ MOU 44 ฝรั่งเศสไม่เกี่ยว นะครับและไอ้ MOU 43 ที่นั่งกอดนอนกอดกันที่ยืนเยี่ยวใส่กันชักว่าวใส่กันในตอนนี้ นะครับ ถ้าเกิดเปิดออกมานักการเมืองก็ติดคุก ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือไอ้สมรังสีก็เลยขายอนาคตที่เกาะกูดให้กับฝรั่งเศสเขาไม่ยุ่ง ก็เลยต้องเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศมาขายให้กับอเมริกาเอาฝันมาขายให้อเมริกาเห็นว่า เนี่ยเราเกาะกูดเนี่ยผมกลับไปอยู่เมืองเขมรได้ถ้าเอาผมไปอยู่เขมรได้ผมจะเอาเกาะกูดยกให้อเมริกาไปขุดเจาะน้ำมัน ไออเมริกาเรียกเนี่ยมึงมานี่มานี่มานี่ ไอ้สมรังสีก็หันซ้ายหันขวาบอกไม่ต้องหันมึงอะแหละมานี่ ไอ้สมรังสีบอกครับจ่า ก้มหัวลงนิดนึง จะพรมน้ำมนต์เหรอครับเคกะโหลกโป๊กบอกมึงหารู้ไหม ไอ้เกาะกูดกูเนี่ย กูทำสัมปทานไปแล้วไอ้เหี้ย กูมีบริษัทในอเมริกาได้สัมปทานไปแล้วมึงจะมาขายเหี้ยอะไรอีก นี่ถ้ามึงอยากจะขายนะมึงอยากจะขายฝันให้กูนะ มึงเข้าไปอยู่ในเขมรให้ได้ มึงไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นนายกในเขมรให้ได้ แล้วเดี๋ยวกูจะอวยให้มึงเต็มที่มึงต้องการอะไรมึงบอกกู IMF เดี๋ยวกูวิ่งเข้าให้เลย ปรากฏว่าไอ้เหี้ยทำไปทำมา ไอ้สมรังสีแม่งก็รู้ตัวแล้วอเมริกาแม่งก็ไม่เล่นด้วยเพราะได้สัมปทานไปแล้ว ก็เลยมีวิธีการที่จะไปเขมรก็คือหมายความว่าก็ปูดเรื่องความข้างชาติขึ้นมา บอกว่าเขมรนะในยุคของฮุนเซนทำให้เสียปราสาทตาควายทำให้เสียปราสาทตาเมืองทม เราต้องเอาคืนนะครับทั้งที่ในสมัยก่อนสมรังสีอยู่ในไทยเนี่ยแดกข้าวสารอยู่กับบ้านเราเนี่ยกินข้าวแกงอยู่กับบ้านเราเนี่ยพอมันไปอยู่อเมริกาพอมันอยู่ฝรั่งเศสได้มันด่าเราเหมือนสีหนุเลยเหมือนกันเลย บินเข้าไทยปุ๊บแล้วเธอเจอประเทศไทยเขาไล่ไงไล่ให้ไปอยู่ฝรั่งเศสมันไปอยู่ฝรั่งเศสมันก็มาด่าเราพอมันบินกลับไปจีนปุ๊บมันก็ด่าฝรั่งเศสให้จีนฟังฝรั่งเศสถึงเกลียดชิบหายไงเขมรเนี่ย แต่วันนี้เนี่ยเขาก็ยังได้กำไรจากเขมรอยู่คือขุดแร่เหมืองแร่ทองคำอยู่นะฮะ นะ นะครับฉะนั้นเรื่องของฟูนันเตโช วันนี้เขมรไปต่อไม่ได้แต่พยายามจะสร้างภาพเพื่อที่จะให้อเมริการู้ถึงฤทธิเดชว่า ถ้าเขมรออกอ่าวได้ขุดคลองฟูนันเตโชต่อได้ อ่าวไทยจะเป็นของเขมรทันที ไม่เชื่อดู Google ไม่เชื่อดู Google ดูเด้ พอไปเปิดดู Google ก็แม่งชื่ออ่าวเขมรเลยเฮีย คนเขมรแม่งไปกดยังไงท่าไหนไม่รู้แม่งกลายเป็นอ่าวเขมร แต่พอดู Google Earth แม่งเป็นอ่าวไทยอยู่ และอ่าวไทยกับอ่าวเขมรก็สลับกันนะวันนี้ไม่เห็นขึ้นอ่าวไทยอีก2 วันแม่งขึ้นอ่าวเขมรไอ้เฮียกูก็พางงไปหมดเลยว่าตกลงแม่งอ่าวอะไรของใครกันแน่วะ จริงไหมครับ แล้ววันนี้เวียดนามสร้างถนนข้ามมา40 กว่ากิโลไปถึงเกาะฟูกัว เขมรไม่ตกใจนะครับ เขมรไม่ตกใจไม่ใช่เพราะเขาเกรงใจเขมรเขาเกรงใจเวียดนามไม่ใช่ฮะ แต่เขากลัวเวียดนามเลยเขากลัวเขาไม่แตะต้องเลยคุณดูดิ สร้างมาถ้าจะถึงอยู่แล้วเนี่ยอีกนิดไม่กี่กิโลก็ถึงเกาะฟูกัวแล้ว แต่คนเขมรไม่กล้าพูดสักแอะเลยไม่มีปฏิกิริยาที่อะไรเลยเพราะเขากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ขืนไปด่าคนเวียดนามบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเดี๋ยวตื่นเช้ามาเย็ดแม่รถถังเต็มเมืองเลยเฮียแล้วเดี๋ยวจะถามกันอีกว่าเข้ามาตอนไหน เขมรมันกลัวเวียดนามครับเพราะเวียดนามไม่เจรจาเวียดนามนี่เขาเป็นใบ้ เวลามึงไปเหยียบแผ่นดินมันเมื่อไหร่มันยิงทิ้งเลย เหมือนกับสปป.ลาว แค่เขมรขับรถแทรกเตอร์โค่นต้นไม้เตรียมทำถนนนะไอ้เหี้ยทหารลาวแม่งเห็นแล้วเป็นยังไง แม่งสาดกระสุนใส่เลยเหี้ยทหารเขมรแม่งตายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ลาวเนี่ยสาดกระสุนใส่จนต้องหนีเตลิดเปิดเปิงกันไปหมดน่ะ แล้วเสร็จปุ๊บไอ้ผู้นำมันไอ้ฮุนเซนก็ไปประกาศอีกไปแถลงข่าวว่าบัดนี้สปป.ลาวยอมแพ้เราแล้วเขายอมถอยกลับเข้าที่ตั้งแล้ว ไอ้เหี้ยลาวแม่งได้ยินแม่งโกรธชิบหายเลยลาวแม่งก็แถลงข่าวเลยบอกว่าที่ถอยเนี่ยคือมึงไม่ใช่กูแล้วกูประกาศว่ามึงอย่าเอาของหนักมาเล่นตรงนี้นะมึงเอาของหนักมาเล่นตรงนี้กูนี่จะตาบอดยิงใส่ไม่ยั้ง ลาวแม่งไม่กล้าไอ้เขมรแม่งไม่กล้าแม่งกลัว แม่งเหลืออยู่ที่เดียวที่จะแย่ได้ก็คือที่ไทย เพราะอะไรครับเพราะประเทศไทยเรามีพระชั้นสมเด็จเป็นแม่ทัพในกองอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ละคนไปดูประวัติแล้วก็เป็นอนุศาสนาจารย์จบปริญญาธรรม9ประโยคมาทั้งนั้น แม่งใจดีชิบหายทั้งขาขาดทั้งคนตายไปไงเรายังรักกันอยู่เรายังเจรจากันได้เรายังคุยกันได้อยู่นะไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวเราก็เข้า JBC เข้า GBC ก็คุยกันต่อสิมีอะไรเรามี MOU 43 อยู่ในมือนี่ กลัวเหี้ยอะไรล่ะ เผลอๆนายกกูนี่ก็จบปริญญาธรรม9ประโยคเหมือนกันนะมันเจรจาอย่างเดียวเลยไอ้รัฐบาลนี้ที่แม่งอยู่ได้นี่นะครับที่แม่งมันมีราคาพาขึ้นมานี่ไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก เนี่ยคุณสจีเท่านั้นเนี่ยคนเดียวเนี่ยที่กระตุ้นให้พรรคแม่ง สถานการณ์มันเปลี่ยนนะ ถ้าไม่ได้คุณสจีจบเลย รัฐบาลนี้จะเอาเหี้ยอะไรกันแล้วสมเด็จทั้งนั้นนะนี่อย่าให้กูเห็นนะแม่ทัพนายกองแล้วกูจับแม่งเลี่ยมพระเลยเหี้ยเลี่ยมกรอบให้อยู่กับที่ไม่ต้องทำควยแล้ว เอาอีกแล้ววันนี้มาอีกแล้ว ไม่ยอมเตรียมพร้อมสั่งเต็มกำลังทุกพื้นที่โอ้โหกูเห็นมึงสั่งตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วไอ้เหี้ยเต็มกำลังตอนนี้ไม่ใช่แค่เต็มกำลังอะตอนนี้แม่งเต็มกางเกงแล้วเย็ดแม่ขี้แตกกันอยู่ตรงนั้นนะ จริงไหมครับ คุณสุภจีใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คุณสจีนะคุณสุภจีขอโทษ แกเป็นลูกคนรวย แกเป็นลูกหลานตระกูลโรงแรมดุสิตธานีเก่งๆคนนี้คนเก่ง นะครับถ้าไม่ได้คุณสุภจีเป็นไงไอสัตว์ป่านนี้แม่พรรคน้ำเงินเป็นไง เน่าเหมือนหมา เอาบอกตรงๆเน่าเหมือนหมา เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันหน่อยนะ อ่ะในระหว่างพักเติมน้ำมันก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมทำหน้าที่กันนะพวกเรา เสร็จแล้วหลังจากนั้นมานี่นะครับ นายสมรังสีก็ประกาศที่จะก่อตั้งรัฐบาลพเนจร รัฐบาลเล่ร่อน แล้วพอนายสมรังสีประกาศปุ๊บ จ่าทำกูแม่งเอาปั๊บเลยจ่าทำกูบอกไงรู้ป่ะ จ่าทำกูบอกเฮ้ยเอาดิเอาจัดตั้งเลย พอจ่าทำแสดงความยินดีกับสมรังสีว่าจะก่อตั้งรัฐบาลพเนจร นาโต้แม่งออกตามมาเลยบอกนาโต้สนับสนุนด้วย แต่สุดท้ายแม่งยังหารัฐมนตรีกันไม่ครบไอ้เหี้ย ทุกวันนี้เพิ่งจะหาครบกันเอง เพิ่งจะได้รัฐมนตรีพเนจรครบทีม แล้วก็เตรียมที่แล้วก็สมรังสีก็ประกาศเลย ประกาศว่าเนี่ยปีหน้าคือปี69สมรังสีจะกลับเข้ามาในประเทศเขมร แน่นอนครับเขามาเขาต้องมีของตามหลังมานั่นคืออเมริกา นั่นคืออเมริกาและต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันด้วยนะไม่ใช่อยู่ๆปล่อยสมรังสีเข้าเขมรแล้วก็ทั้งที่การเลือกตั้งเนี่ยมีน่าจะมีในปี70หรือปี71นั่นแหละ แต่สุดท้ายถ้าจะเกิดปล่อยสมรังสีเข้ามาเป็นไงครับฮุนเซนก็ตาย ฮุนเซนก็ตายหรืออาจจะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งหรืออาจจะทำรัฐประหารเองก็ได้อย่างที่เป็นข่าวฮุนเซนอาจจะทำรัฐประหารเพื่อแลกผลประโยชน์ อาจจะจบตรงนี้แล้วไปอยู่กินที่อื่นแล้วก็ทิ้งให้สมรังสีมาจัดการการเลือกตั้ง แน่นอนครับจีนอุตส่าห์ลงทุนกับจักราวุธไปแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วย65นะครับ พี่ใบย่าสวัสดีนะครับ นะฮะ เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วคุณคิดว่าจีนจะยอมไหมถ้าสมรังสีมานั่นคือข้างหลังเขาอเมริกาเลยนะแล้วจีนเนี่ยกีดกันสมรังสีมาตลอดนั่นก็คือศัตรู ฉะนั้นนะครับฝ่ายแดงก็คืออะไรครับฝ่ายแดงของจีนก็คือเตียบัน ส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยนะครับก็เป็นของอเมริกา แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดสมรังสีเข้ามาจีนจะนั่งเฉยๆเหรอ นี่แหละครับที่ผมถึงบอกไงอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะมีศึกวันทรงเจ้า เจ้าจีนกับเจ้าอเมริกาแม่งจะว่ายังไง แต่ผมบอกได้เลยชิปหายเนี่ยประเทศไทยเนี่ยต้องนิ่งๆเลยตอนนี้ ต้องรอดูเลยถ้าเกิดจีนกับอเมริกาแม่งซัดกันก็เราต้องนิ่งๆเลยแล้วดูว่าฝ่ายไหนชนะแล้วก็ไปยืนโบกธงอยู่ฝ่ายนั้น นี่เป็นนิสัยของเรามานานแล้วฝ่ายไหนชนะไทยจะไปอยู่ด้วย <laughs> เป็นเรื่องปกติ จริงไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เพราะไอ้เฮียฮุนเซนตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยแต่ว่าปัญหาทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดก็เกิดจากไอ้สองตัวเนี่ยคือไอ้สมรังสีแล้วก็ไอ้ฮุนเซน ไอ้นั่นก็อยากจะยึดอำนาจครองอำนาจไอ้นี่ก็อยากจะมีอำนาจ เห็นไหมครับประเทศแม่งก็เลยชิบหายประเทศเขมรนั้นไม่มีวันสงบหรอกคุณเชื่อผมป่ะ และไอ้สิ่งที่คนไทยไปหลอกเขมรนะครับไอ้ที่คนไทยไปหลอกเขมรนะที่บอกว่าอะไรคำสาปพระเจ้าสุริยะวรมันนะไอ้เหี้ยและเขมรแม่งเชื่อด้วยนะไอ้สัตว์ นะฮะขอบคุณนะครับพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วย.14มานะฮะ แล้วเขมรแม่งเชื่อด้วย ว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ไหนได้สัตว์พวกเราไปแกะกันเอาเองแล้วไปนั่งแปลกันเอาเองไอ้เหี้ยแล้วเขมรก็เชื่อ โอ้โหแม่งทำพิธีสาบกสาบานทำพิธีทำลายขวัญทำลายของเต็มเลยสุดท้ายตายไป3ไปจัดพิธีที่ตาเมืองทมแต่ฟ้าไปผ่าที่ไหนครับนครวัด ผมก็โทรไปถามเลย เฮ้ยมันจะไม่ปล่อยฟ้าผ่าผิดที่เหรอมันบอกวันนั้นมันลืมเอาแว่นมาดูแมป ถ้าวันนั้นเอาแว่นมาดูแมปนั้นลงตาเมืองทมไม่ได้ลงที่นู่นหรอกแต่ก็เฮียพอใจไหมล่ะบอกพอใจมันตายไป3แล้วพอวันอีกรุ่งขึ้นแม่งไอสัตว์นะครับฟ้าแม่งผ่าอีกทีแถมไปอีกหนึ่ง ต้นไม้ทับผ่าโดนต้นไม้ไอ้เฮียนั่นกำลังจะวิ่งหนีต้นไม้ไอสัตว์โดนทับตายไปอีกหนึ่ง เนี่ยคือเขมร ทีหลังก็อย่าไปหลอกมันไอ้เหี้ยสงสารมัน <laughs> แล้วแม่งเชื่อจริงนะไอสัตว์คำสาปพระเจ้าสุริยะวรมันนะ